ถ้าเรากินหมดเราก็กิน60แคล
เนี่ย ซองละ 10
ซองละ 10 แคลกินหมดก็คือ60แคลหนูถูกแล้ว
หมด20แคลซื้อเป็นลังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เช็คเรตติ้งแตกตาอีกแล้วนะใช่ไหมใครครับ แนะนำตัวเองก่อนครับ ชื่ออะไรครับฮะชื่อเชอร์เคิลใช่ไหมผมชื่อเชอร์เคิลนะครับเช็คเรตติ้งวันนี้นะคะหม่องก็มีภารกิจมาให้ทุกคนในออฟฟิศเนี่ยทำกันเนาะชื่ออะไรกิ๊กมาบอกภารกิจหน่อยเร็ว
ภารกิจชื่อแคลน้อยแต่อร่อยนะ
นะวันนี้ก็คือจริงๆกับความเดิมตอนที่แล้วก็คือวันศุกร์เนี่ย ทุกคน เงียบวะ วันนี้เดี๋ยวจะมีภารกิจให้ทุกคนไปทำก็คือว่าเราจะทำคลิปเป็น mission พิเศษเหรอแคลน้อยแต่อร่อยนะก็คือให้ทุกคนเนี่ยไปที่เซเว่นแต่อูฟันธงมาแล้วว่าเอาเป็นขนมแคลน้อยแต่อร่อยนะเหมือนที่อูบอกเนาะขนมที่ดีต่อสุขภาพแต่ละคนเนี่ยคิดว่าอันไหนดีอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาแล้วกันแล้วก็เลือกที่มันแคลน้อยๆหน่อยก็เดี๋ยววันจันทร์เรามาชิมกันว่าของใครอร่อยแล้วก็ ใครอร่อยมีรางวัลให้ด้วย วันจันทร์รอดูอ่ะโอเคไหมคนละหนึ่งห่อนะ วันจันทร์นะวันเจอกันอีกที นะอยากรู้ยังไม่บอกหรอกว่ารางวัลคืออะไรเดี๋ยววันจันทร์ให้บอก
ก็จะเป็นอันนี้นะคะที่ เรามาตามหา นั่นเองนะคะ ก็คือนี้นั่นเองเป็นถั่วไร้ญี่ปุ่นนะคะของ Easy Go ที่พลอยเลือกตัวนี้เนี่ยช่วงลดน้ำหนักเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยให้พลังงานแค่1 กิโลแคลอรี่เองนะคะ แล้วก็ไขมันเนี่ยก็แค่25เราเจอแล้วขนมแคลน้อย ปลาหมึกนี่ จ่ายตังค์กัน
พี่ให้ทุกคนในออฟฟิศไปซื้อขนมในแบบฉบับแคลน้อยแต่อร่อยนะของตัวเองมาซึ่งเรามีโจทย์ว่าต้องไปซื้อที่เซเว่นใช่ไหมวันนี้เราก็เลยจะมาชิมกันว่า
ค่ะ
ของใครเนี่ยที่อยู่ในเกณฑ์ว่ามันเป็นขนมสำหรับคนไม่อ้วนแล้วกันเนอะแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ว่าต้องอร่อยด้วยนะวันนี้มีรางวัลด้วยนะกิ๊ก
แล้วหนูอยากได้
แกซื้อมาเลยป่ะ
ซื้อมาแคลน้อยสุดแน่นอน
คนชนะได้รางวัลเป็นขนม10ห่อนะจ๊ะ ในนี้มันมีขนมอยู่หลาย หลายยี่ห้อมากคือยังไงอะทุกคนเอามา
ก็แปดยี่ห้อปะ
หย่อนใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือทุกคนไปซื้อที่เซเว่นมาแปลว่าพี่ไม่รู้
ว่าของใคร
ว่าขนมในนี้คือของใครนะเพราะฉะนั้นจะไม่มีการ bias ใดๆทั้งนั้นนะ ว่าเป็นขนมของใครแล้วก็กิ๊กรู้ป่ะว่าขนมใคร
ไม่รู้
แน่ใจว่าไม่รู้
ไม่รู้รู้แต่ของตัวเองไง
อ๋อโอเคกิ๊กรู้เฉพาะของตัวเองนะที่ได้ชิ้นแรกก็คือ
ไม่รู้
ถั่วแระญี่ปุ่นนะจ๊ะ
อ๋อของใครวะ
นี่คือขนมเหรอ
กับแก้ม โซจูอยู่ไหน
แคลอรี่น้อยเนี่ยจริงเราต้องดูอะไรบ้างโอ๊ตก่อนเลยโอ๊ตก่อนเลยโอ๊ตคอนเทนต์นะคะโอ๊ตจบวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางนะ
แย่แล้ว
อุ้ยไม่จบสายอาหารด้วยถ้าดูแคลน่าจะดูที่ประมาณไขมันโปรตีน
ไขมันโปรตีน แคลใช่ไหม ถูกต้องนะจ๊ะไม่ใช่แค่เวลาที่เราดูแคลอรี่น่ะเราดูแคลอรี่รวมก็จริงอย่างเช่นถั่วแระเนี่ยมีแคลอรี่รวมเท่าไหร่ให้พลังงานทั้งหมด100กิโลแคลอรี่ใช่ไหมแต่เราจะดูแค่แคลอรี่อย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องมาดูด้วยว่า100กิโลแคลอรี่เนี่ยเป็นแคลอรี่ที่ได้จากโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันถูกไหมถ้าเกิดจะให้ได้ประโยชน์เนี่ยก็ควรจะเป็นแคลอรี่ที่ได้จากโปรตีนแบบเยอะหน่อยโปรตีน1กรัมให้พลังงานทั้งหมด4แคลอรี่
4 แคลอรี่ค่ะ
คาร์โบไฮเดรต1กรัมก็ให้พลังงานทั้งหมด4แคลอรี่แต่ว่าไขมัน1กรัมเนี่ยให้พลังงานทั้งหมด9แคลอรี่เพราะฉะนั้นต้องมาดูด้วยว่าเขาน่าจะได้พลังงานเยอะจากอะไรนะคะอย่างเช่น100แคลนะจ๊ะโปรตีน7กรัมไขมันทั้งหมด3กรัมใยอาหาร6น้ำตาล2กรัมน้ำตาล2แล้วก็โซเดียม300มิลลิกรัมโซเดียมวันหนึ่งไม่ควรรับเกิน 2,000 มิลลิกรัมซึ่งในห่อนี้ก็ถือว่าโอเคอ่ะอันนี้1หน่วยบริโภคเท่ากับ1ถุงเลยนะ มา ชิมไหมพี่กับกิ๊กชิมไหม
ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบกินถั่วแระอยู่แล้วอะ
มันเป็นถั่วจริงๆใช่ไหมชิมด้วยความพิศวาส
มีประโยชน์
เอ้ยมันอร่อยอยู่นะเนี่ย
อร่อยไหม ก็เค็มๆมันๆก็ถั่วแล้วใครไม่เคยกินถั่วแล้ววะ
มันเดียว
อร่อยมากเลย
เราจะให้ผ่านหรือว่าไม่ผ่าน
ผ่าน
พี่ผ่านไหม
ผ่านอร่อย
พี่ผ่านสำหรับพี่ก็เป็นสายถั่วเพราะฉะนั้นพี่ให้ผ่านจ้า
ผ่านสาม
ผ่าน3นะสรุปผ่าน3ใช่ปะผ่าน3ของใคร
ของพลอย
ของพลอยนะจ๊ะของพลอยผ่าน3นะ
ของกูรูพลอย
โอเคนะ ก็ของครูพลอยนะคะ
ลูกอมเหรอ
น่าจะเป็นลูกอมว่ะ
มันเป็นเจลลี่ไงเขาบอกอยู่ว่าเป็นเจลลี่
อ๋อ
จะเป็นลูกอมยังไง
เราต้องดูที่ฉลากก่อนว่า1หน่วยบริโภคเนี่ยมี1ชิ้นแปลว่าใน1ชิ้นเขาไขมัน0 นั่น
โอ้ ผอมแน่
แต่โปรตีนก็0นะ <laughs> เมื่อไม่มีโปรตีนไม่ศูนย์น้ำตาลน้อยกว่า1กรัมโซเดียม20ก็คือแบบโอ้โหพลังงาน0 กิโลแคลอะ
ไม่มีอะไรเลย healthy สุด
healthy สุดๆจริงๆคือ
เออแคลชนะ
แค ลชนะเลิศคนนี้แคลชนะเลิศแคลชนะเลิศ
มีสองรสเหรอ
ใช่มี2รสมันมีรส green apple กับมีรส
ๆหนูกินแอปเปิลแล้วกัน
ยูสุ orange อ่ะพี่กินส้มแล้วกัน
แซ่บว่ะ
โอ้แต่ว่ามันน้ำตาลเท่าไหร่เมื่อกี้
นี่น้ำตาลหนึ่ง
น้ำตาล 1น้อยกว่า1
อุ๊ยอร่อย
ของใคร
อ๋อ
นะ
เมเจอร์
ของ manager เรานะคะก็คือของอูนะ
ผ่านอยู่แล้วแหละอร่อยขนาดนี้
พี่ก็ผ่านว่ะ
ผ่านจ้า
ยังงงมาแต่ผ่านนะจ๊ะหมูแผ่นนะจ๊ะ1ซองเนี่ย60กิโลแคลอรี่
อุ้ยน้อยจัง
ก็คือ 1หน่วยบริโภคคือ1ซองเลยแล้วใน1ซองเนี่ยคือ60กิโลแคลไขมันอุ้ยไขมันก็ไม่เยอะนะไขมันก็1กรัมโปรตีนตั้ง7คอเลสเตอรอล10มิลลิกรัมคาร์โบไฮเดรต7แต่คาร์โบไฮเดรตก็อาจจะแรงกว่ายี่ห้ออื่นหน่อยน้ำตาล7กรัมแล้วก็มีโซเดียม230มิลลิกรัมก็ออกไปทางนัวนัว
ใช่
ไปทางวุโสกัน
ประธานวุโส
อันนี้เราพี่เคยกินอยู่แล้ว
อร่อยอ่ะนึกถึงยำสามกรอบเลยอ่ะ
ของใคร
ของเขาเอง
ดรปาล์ม
นะ ของดรปาล์มนะจ๊ะ
พี่อมี่ไม่ผ่านไม่ผ่าน
แซ่บจ้า
แซ่บจ้าแปลว่าผ่านนะ อุ้ยผ่านอีกแล้วว่าผ่านค่ะ
ผ่านค่ะซีด้า
ซีด้า
แคปโมหมูแคปหมู
แคบหมูบาร์บีคิว
แคปหมู แคปหมู BBQ บาร์บีคิว
อ้าวดูกิโลแคลนิดนึงกิโลแคลก็คือ1ซองเนี่ยนะ1ถุงเนี่ยก็คือ1หน่วยบริโภคเลยแล้วก็มีพลังงานทั้งหมด90กิโลแคลอรี่ไขมันทั้งหมด5กรัมคอเลสเตอรอลเยอะหน่อยนะเพราะว่า15มิลลิกรัมเยอะกว่าชาวบ้านเลยอะน้ำตาลก็ไม่เท่าไหร่1กรัมคาร์โบไฮเดรตก็1กรัมโซเดียม280โซเดียมเยอะกว่าของดร.ปาล์มเมื่อกี้เยอะ
Okay.
ใช่
กว่าไอ้นั่นอะหมู
หมูแผ่น
โหแคบหมูจริงจังมากเลย
อุ้ยหอมนะ
มาหน่อยมาหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวอ้าวโสยังไม่ได้กินเลย
หอมมากเลยอ่ะ มันเหมือนแคบหมูมันก็คือแคบหมูนั่นแหละ
แคบหมูเลยล่ะ
เฮ้ยทำไมทุกคนเลือกของอร่อยมากอันนี้ของไข่
อะไร
โอ้ยอโอ
โอ๊ตตั้งหน้าตั้งตา กินกันผ่านไหม
ผ่าน
พี่อมมี่
ผ่านค่ะผ่าน
ผ่านค่ะอ่ะ
เออ
เบนโตะ ปลาหมึกแท่งเหรอ
เบนโตะปลาหมึกแห้งปลาเส้นอบกรอบ
อ๋อไม่ใช่ปลาหมึกแท่งนะปลาเส้นอบกรอบ
ปลาเส้นอบกรอบ
เอออันนี้ยังไม่เคยลองเลยอะ
เออ
หนึ่งซองนี่คือ1หน่วยบริโภคนะ มีทั้งหมด60กิโลแคลก็ไม่ได้
น้อยนะ
ก็ไม่มันน้อย
ใช่ก็ไม่ได้เยอะนะแต่ว่ามันก็ปริมาณด้วยไงมันอยู่ที่ปริมาณด้วยว่าปริมาณมันก็ไม่ได้เยอะมากไขมันสูงคอเลสเตอรอล5โปรตีน4ก็ได้โปรตีนอยู่นะโซเดียม270จ้าก็พอๆกับของไอโอ๊ตเมื่อกี้เลยพอแคบหมูเลยโซเดียมเยอะเนี่ยคือบอกไปแล้วใช่ไหมว่าโซเดียมวันหนึ่งเนี่ยเราควรจะรับไม่เกิน
ใช่
2,000 มิลลิกรัมต่อวันคือถ้าโซเดียมเยอะมันก็บวมน้ำไงแล้วก็อีกอย่างมีผลเสียต่อสุขภาพในคนที่
เป็นโรคไตเหรอ
มีปัญหาโรคไต
เออโรคไต
ความดันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรหรือเบาหวานที่เสี่ยงต่อการที่แบบเบาหวานที่มีผลต่อไตอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ดีแล้วรู้ไหมทำไมเขาถึงห้ามกินผงชูรส
เพราะโซเดียมมันเยอะ
ผงชูรสที่โซเดียมเยอะ
<laughs> ใช่ไหม
รู้นะเนี่ยผงชูรสก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตเห็นไหมมันมีโซเดียมอยู่ในโครงสร้างมันก็ทำให้บวมน้ำมันก็คือโซเดียมอ่ะมันก็คือโซเดียมอาชิมแล้วนะ
แต่หนูชอบซื้อปลาทาโร่แบบนิ่มๆไปทอดนะมันอร่อยมากอันเดียวมันแบบว่างเปล่าไปอะ
เออกรอบมาก ขออีกหน่อย
เฮ้ยแต่พี่ว่ามันก็ได้นะแต่มันก็เผ็ดสำหรับพี่แล้วมันก็มีกลิ่นต้มยำหน่อยๆ
มันก็ได้นะเนี่ย อ่า
หวานๆหน่อยๆแต่มันก็อร่อยอยู่เนาะของไข่ เฮ้ยพี่บุ๋มบิ๋ม พี่ออมมี่ผ่านไม่ผ่าน
ผ่านจ้า ผ่านตลอด
ผ่านก็ได้
อ่ะผ่านแล้วกันเห็นไหมผ่านทุกอันเลยอะทำไมทุกคนเลือกของอร่อยมาหมดเลยอะพลังงานทั้งหมด10กิโลแคลอรี่
เออมันอร่อย
น้อยมาก
1 หน่วยบริโภคเท่ากับ6ซองอ่ะทำไมอะข้างในเป็นซองอะ6 ซองเนี่ยเท่ากับ10กิโลแคลนะ
อ๋อ มันเป็นสองใส่
อ๋อซองนึงก็
ในเนี้ย ในเนี้ย6 ซองเนี่ยเท่ากับ10กิโลแคล
โอ้โห ก็10 20 30 40 50 60
มันคือสาหร่ายซิลิโก
ซิลิโก
เออเนี่ย
ถ้าเรากินหมดเราก็กิน60แคล
ซองละ 10
ซองละ10 แคลกินหมดก็คือ60แคล หนูถูกแล้ว
หมดนี้10กิโลซื้อเป็นลังเลยไขมัน0คอเลสเตอรอล0โปรตีน1กรัมโปรตีนก็ได้อยู่นะเส้นใยอาหารอ๋อเห็นว่าเป็นสาหร่ายแต่เส้นใยอาหารมันก็ไม่ได้เยอะนะเส้นใยอาหารน้อยกว่า1โซเดียม40ก็ไม่เท่าไหร่เนาะโซเดียม40มิลลิกรัมก็ถือว่ายังโอเควิตามินอย่างอื่นใส่มานิดๆหน่อยๆแปลว่าถ้ากินทั้งหมดนี้คือ60นะแบ่งกัน
อืม
เออ
คนละ10แคล
คนละ10 แคล
เอาละ 10 แคล
แบ่งกันคนละ10แคล
แซ่บมาก
สาหร่ายของใครจ๊ะ
ของหนู
ของคนนี้นะคะทุกคนของคนนี้นะพี่อมมี่อ่ะผ่านไม่ผ่าน
ผ่านจ้า
ของพี่ก็ผ่านนะจ๊ะ
ผ่านค่ะ
ของใครอีกอ่ะเหลือของใคร
เหลือของหนูนี่แหละนี่ไง60 กิโลแคลอรี่
60 กิโลแคล อ๋อ60กิโลแคล1หน่วยบริโภคเนี่ยคือครึ่งซองจำนวนหน่วยบริโภคต่อซองแปลว่าซองเนี้ย2หน่วยบริโภคแปลว่าทั้งหมดซองเนี้ย120กิโลแคลอรี่
เออเยอะสุดปะเนี่ย
อ้าวก็มันแบ่งกินครึ่งนึงเขาบอก
120 แล้ว ใช่เขากิน
ให้แบ่งกิน
ซองเนี้ย 120กิโลแคลอรี่ซองใหญ่เนอะกินหมด
เออซองใหญ่ใครกินหมด
คอเลสเตอรอล95มิลลิกรัมคอเลสเตอรอลแกเยอะกว่าใครเลยนะเนี่ยแต่ว่าไขมันน้อยโปรตีน7กรัม
เหรอ นั่นเห็นไหมมีพลังงานในแต่ละวัน
คาร์โบไฮเดรต8 กรัมโซเดียมแก110ก็ยังโอเคอ่ะก็ยังถือว่าไม่ได้แบบไม่ได้แรงไปอ่ะเนาะเออไม่ใช่ขนมประเภทที่แบบ
ถูกป่าวะ แต่มันอร่อยนะหวานหวานเค็มๆ
ก็คือเป็นมีน้ำเยิ้มๆราดข้างหน้าเนาะแล้วก็ ตัวปลาหมึกก็กรอบ
อืม
อร่อยมันจะชอบมีพวกของฝากที่เราไปพัทยาไปชลบุรีแล้วเราแวะซื้อกลับอ่ะ
เออเหมือนใช่ ผ่านจ้า
ผ่านแบบตาโตอยู่นะ
เชฟป้อมปะเนี่ย
สำหรับพี่ก็ผ่านจ้า
สำหรับเขาเขาก็ผ่านจ้า
เอ้ยแต่ทุกคนมีความสามารถในการเลือกขนมมาจริงๆนะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยขนมที่เลือกมาถึงจะ
ใช่
แคลอรี่ไม่ได้เยอะมากเนี่ยแต่ก็อร่อยเนาะอันนี้เราจะตัดสินละถ้าแคลน้อยสุดแล้วกัน แคลน้อยสุดอะต้องเป็นเยลลี่ซึ่งเป็นของอู
เยลลี่
ในแง่ของประโยชน์เนี่ย ของพลอยน่าจะของกูรูพลอยน่าจะชนะเลิศนะ เพราะว่าโปรตีนก็เยอะ
มันเป็นพืชปะ
จริง
เออใช่แล้วก็มีแบบใยอาหารมีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นโปรตีนพืชไงต้องบราโวที่กูรูพลอยเนาะอย่างถั่วแระอย่างเงี้ยกินได้นะพี่ว่าทางที่ดีถ้ากินไม่ได้โซเดียมคือแกะ
เปลือกออก
เราไม่ต้องดูดเปลือกอะบางคนดูดเปลือกใช่ป่ะอันนี้ต้องแกะแล้วกินเม็ดข้างในเราต้องมีในใจนะเราสามคนอะเนื่องจากเราชิมทุกยี่ห้อเราต้องมีในใจว่าแคลน้อยแต่อร่อยนะทุกเจ้าเลยทุกยี่ห้อเลยที่เราตัดสินมาถ้าเป็นกิ๊กกิ๊กให้ใคร
เยลลี่ค่ะหนูชอบเพราะว่ามันแค่ฉีกบีบดูดก็ออกมาได้เลย ก็ซีซองเขาบอกว่าฉีกบีบดูด
พี่อมมี่ชอบอะไร
ถ้าเป็นพี่นะพี่ก็ชอบนั่นแหละ
ฉีกบีบดูด
เพราะมันมีวิธีบอกกินด้วยนี่ใช่ไหม
สรุปว่า
ใช่
ฉีกบีบดูดใช่ไหม
มันมีบอกว่ากินยังไงให้อร่อยด้วยแล้วก็แคลน้อยมีผงบุเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนัก
ถ้าเกิดว่าให้เลือกซื้อมากินเองน่าจะไม่ซื้อเพราะว่าไม่เคยสนใจไม่ค่อยจะเลือกซื้ออะไรอย่างนี้มากินสักเท่าไหร่แต่วันนี้ได้ชิมแล้วแบบเฮ้ยอร่อยว่ะก็คือเยลลี่นี่แหละอ๋อ
เออ
อร่อยเนาะอร่อยจริง
เพราะเราไม่
ไม่วันนี้
เคยคิดจะซื้อเลย
no sponsor นะ
ใช่
ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะแต่เราไม่เคยที่จะซื้อพอเรามาชิมแล้วแบบเฮ้ยอร่อยจริงๆว่ะถ้างั้นวันนี้ก็บราโวที่อูนะจ๊ะ
ได้กินเยลลี่ทั้งออฟฟิศ
ได้กินเยลลี่ทั้งออฟฟิศ
10 ซองไปซื้อมาอู่
ก็คือ 10 ซองนะโอ้เดี๋ยวพี่ให้ตังค์ถ้าใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคุณอยากให้เราทำคลิปแนวนี้อยากจะทำ challenge เล่นเกมกันในออฟฟิศนะคะก็คอมเมนต์มาได้นะว่าอยากให้ทำอะไรเนาะอยู่ในช่วงเช็คเรตติ้งนะคะวันนี้นะ
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา
กดกระดิ่งด้วยค่ะ <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทำท่ากดกระดิ่งสิ
เอาสักด้วยไหนอะ
ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่องGURUCHECKวันนี้พวกเราไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
อาหารแมวเข้าได้นะคะ
ย <laughs>